กล้วยทอดครับถึงเทศกาลกินเจแล้วครับช่วยอุดหนุนพี่แต้วด้วยนะครับ ฝากอุดหนุนแกด้วยนะครับในตลาดเอเชียจ้า ไปครับ กล้วยทอดจ้าเอามาร้านผักต่อครับ ผักสดครับผักสด เทศกาลกินเจแล้วครับมี จับจ่ายใช้สอยนะครับถ้าคนไม่กินเจก็กินหมูครับผมมีครับ ป้าเพ่งของแห้งครับ อยากได้หยังก็มาหาเด้อครับมีหยังหมดทุกอย่างครับของแห้ง หอยดองหอยดองก็มีครับนี่ครับ มีหลายราคาครับผมเนี่ยครับ หอมหงกระเทียมก็มี มีหมดครับ ไม่ต้องไปหาไก่ครับหาเดี๋ยวนี้ได้หมดครับ ฝาก พี่น้อง ผ่านไปผ่านมาในตลาดเอเชียไซน้อยเฮานี่ก็มาอุดหนุนเนี่ยนะครับ คันว่ามาเที่ยววัดไซใหญ่ก็เชิญชวนแวะเวียนตลาดเอเชียเฮานำนะครับ หลวงพ่อทองคำครับผมผันมาเที่ยวเด้อครับพี่น้อง เน้นเบ้านี่ครับ แม่ค้าเปิดซุ้มือครับ วันนี้แม่ค้าสดใสครับ ข้าวมันไก่ครับผม วันขายไปแล้วหมดไปแล้วครับ10 ตัวครับผม เมื่อ4 วันที่แล้วครับ <laughs> แม่ค้าพ่อค้าดูดิโอ้ยิ้มยิ้มยิ้มหวานๆครับมาอุดหนุนแกหน่อยครับ ข้าวมันไก่ครับผม ไก่ทอดก็มีครับ นะครับ
เปิดทุกวันนะคะ
เปิดทุกวันครับ มีพัดลมขายด้วยนะครับ
คนหน้าหนวด
ครับเนี่ยครับครับครับ ครับอย่าลืมติดตามคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งด้วยนะครับผมในตำนานครับผมนี่ขนมครกครับผมสูตรจากไหนนะ สูตรจาก
จากประจวบ
ประจวบครับผม แงะเข้าไปครับแงะแงะโอ้เมื่อเช้ามาถ่ายไม่ทันครับ โอ้คนรอคิวกันเต็มครับผมขนมครกครับตลาดเอเชียเจ้าเก่าครับ ขออร่อยครับผมเจ้าเนี้ยครับ ใช้กะทิสดทุกวันครับผมอย่าลืมมาอุดหนุน น้องเขาด้วยนะครับตลาดเอเชียครับผม เนี่ยครับผมนี่ขนมครกเนี่ยครับ หมดไปแล้วครับรอลูกค้ามาซื้อครับตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ2 กล่องครับ ฝาก FC ผ่านไปผ่านมาตลาดเอเชียเราก็มาช่วยหนุนนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็ขายครับเสาร์อาทิตย์คนเยอะเลยครับผม นี่ กับข้าวครับวันนี้มาเป็น100 กล่องครับผมเหลือแค่นี้เองครับผม
หมูหวานนะ
ครับ100 กว่ากล่องวันนี้ขายดีมากครับแม่ค้าครับผม นี่สั่งผ่านไลน์ผ่านแอปไลน์ได้ครับ
เอเชียนะคะ
ครับแม่ค้า
ของอร่อยอร่อยค่ะ
จ้า
ค่ะ
ครับเจรักคนสวยวันนี้เต็มหน้าหน่อยครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ
ร้านน้ำพริกยายรักคนสวยค่ะ
ครับมาช่วยอุดหนุน
มาอุดหนุนได้นะคะ10 บาทค่ะ
ครับ ช่วยอุดหนุนพี่เขาด้วยนะครับตลาดเราเองครับ
ตลาดเอเชียนะคะ
นี่แหมแม่ค้าหน้ายิ้มหวานหวานนะครับวันนี้ขายดีครับ
ฝากร้านด้วยนะคะ
ครับ
ฝากร้านด้วยค่ะ
ปลาทูก็100 กว่าตัวเหลือแค่นี้เองครับผมเมื่อเช้าคนเยอะมากครับผม
ขายดีขาย
ขายดีขายดีป้าโจ๊กเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ คร
เจอยังไงัล่ะขายด
บ โอ้ขายดีจนหมดหม้ออ๋อวันนี้ไอ้ลูกครึ่งมาช่วยเหรอครับวันนี้ครับอ๋อ
ี ถูกต้องเลย
ครับ ขายดีขายดีวันนี้
ที่ไหนคะเนี่ย
ครับนี่
ตามที่ไหน
ครับนี่หมดจริงๆนะครับเมื่อเช้าผมมาถ่ายไม่ทันครับ แต่เมื่อเช้าคนเยอะครับผม ขายดีขายดีครับผมเนี่ย ครับเนี่ยหน้าร้านเนี่ยครับ
ไม่บรรยะบรรยัง
ครับมีราคาให้ดูด้วยครับ FC ใครผ่านไปผ่านมาก็มาช่วยอุดหนุนแกด้วยนะครับผมนี่ตลาดเราเองครับ หาดใหญ่ครับไม่ต้องถึงหาดใหญ่ครับ มาตลาดเราเองครับตลาดเอเชียครับผมนี่ ไม่ทอดในหม้อเลยครับผมเนี่ย ก่อนไปทำงานก็กินน้ำเต้าหู้ก่อนครับผม เนี่ยครับ8 บาท 10 บาทราคากันเองครับไม่แพงครับตลาด TK เอเชียครับ มาเช้าๆก็จะได้ไวครับถ้ามาสายก็หมดครับผม
อาหารทะเล
อาหารทะเลก็มีครับโลละ90ครึ่งโล100ครับผมอาหารทะเลปลากดปลาเก๋าก็มีครับ ตลาดเอเชียเราเองครับ มาอุดหนุนน้องเขาด้วยครับผม เสาร์อาทิตย์ก็ขายครับผมกุ้งสดทุกวันครับ มาปลา ไก่โอ้ยว่าจะถ่ายไก่จากไหน
นี่ไง
คือเห็นไก่กุ้งมันนี่ โอ้ยนี่ครับ สแวงไก่ย่างครับขายทุกวันครับขายตั้งแต่3 ทุ่มฮอดเช้าครับผมเนี่ย มาเด้อมาเด้อครับอันนี้ผมมาทายพระท่านหรอกครับเพราะว่าเราขายดีเลยครับ ตอนแรกกับลูกไส้อันตีใหญ่มาขายครับว่าสิมาขายไก่ยังได้มาเจอกุ้งมันนี่โอ้ยมันนี่ ฝากในเด้อฝากไม่ค่าขายไม่จักบาทครับ5 บาท 10 บาทเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ครับ อันนี้ก็ไก่เมดก่อนมาขายพระท่านดอก จะผลไม้สดครับจะผลไม้สดครับขายทุกวันครับ มาอุดหนุนจ๊ะด้วยครับ ไม่ใช่จ๊ะอาสยามนะจ๊ะผลไม้สด มีลองกอง บักสม ขายทุกวันเด้อครับเนี่ยขายทุกวันเลยครับ ตลาดทีเคเอเชียครับผม